สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมนะ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะมีใครหลายขายหลายคนที่คอมเมนต์มาบอกว่าอยากดู ไอ ดี หลักนะผมก็ผมจะมารีวิว ไอ ดี หลักให้ดูนะฮะแต่ต้องบอกกันเลยว่า ไอ ดี หลักผมมันไม่ได้ตึงมากมายนะครับผมเผลอๆผมอาจจะเปลี่ยน ไอ ดี แล้วเนี่ยตอนนี้น่ะ <laughs> นะครับผมนะก่อนอื่นที่จะไปดู ไอ ดี หลักก็อย่าลืมนะผมวันฟิตช็อปนะผมใครที่อยากได้ ไอ ดี ทองเพชรนะผมนะ สามารถไปวัดดวงกันได้นะตอนนี้โปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้วนะเติมห้าสิบได้เครดิตยี่สิบนะเติมหนึ่งร้อยได้เครดิตสี่สิบเลยนะครับผมนะแล้วก็มีตู้ที่มันแบบ ดวงดีๆนะมี ไอ ดี ที่ติด เอ็กซ์ เยอะมากเลยนะฮะอยู่ในตู้นั้นนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับผม มีโอกาสได้เพชร ห้าพัน แล้วก็เศษทอง หนึ่งพัน แล้วก็ติด เอ็กซ์ มาด้วยนะ มีคนได้หลายคนแล้วนะครับผมนะ นะวันฟิชช็อปนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปฝากด้วยนะครับผมมาไปไปดู ไอ ดี หลักกัน มาดูที่ตัวโปรไฟล์กันก่อนเลยนะครับผม โปรไฟล์ชื่อว่า เค พี Slowly นะครับผม ก็ตามชื่อเลยครับผมช้าๆเนิบๆนะฮะไปแบบ slowly นะฮะไม่ได้เร่งไม่ได้รีบนะฮะตอนนี้ก็อยู่เรือ เค พี สอง นะครับเป็นเรือสองนะแรงผู้เล่นสามสิบแปดครับผมนะครับก็จะเป็นรูปกัปตันคิดนะแล้วก็ซันจินะครับเพราะช่วงนี้เล่นซันจิอยู่นะฮะว่าจะทำเรียนสีมันนะฮะเออโปรไฟล์ผมก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรหวือหวา overboost ผมยังไม่ได้ทำนะครับผมผมยังไม่ได้ทำเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำ overboost เอาไว้แบบให้ ไอ ดี เราแบบตึงกว่านี้ก่อนเอาไว้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำแล้วกันเหลือแบบมีออฟเหลือมีเศษเหลือมีอะไรเหลือหรือว่าแบบตัวสองดาวสามดาวมัน max เต็มที่พร้อมที่จะทำเราค่อยทำ นะครับผมไม่รีบนะเออ มาดูที่ตัวละครที่ผมมีนะครับผม นะโอเคเดี๋ยวปรับนิดนึงฮะ นะก็จะมี อี เอ็กซ์ อยู่สามตัวนะครับผมมีไม่เยอะนะมีคิซารุไคโดแล้วก็เซเฟอร์นะครับผม ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนก็คือโดยส่วนตัวผมอ่ะอ่าผมเป็นคนที่ถ้ามีเพชรอ่ะถ้ามีตู้ อี เอ็กซ์ ไหนมาเป็น ไอ ดี หลักตัวเองถ้าตอนมีเพชรมันจะอยากเปิดนะครับพอมันเปิดไปสักร้อยหรือสองร้อยมันไม่ได้มันแบบจะเอาให้ได้ก็คือเปิดจนเพชรหมดหรือจนการันตีตลอดเลยนะฮะเนี่ยซึ่งคิซารุอ่ะผมเปิดมาสองห้าร้อยเพชรได้คิซารุนะครับแล้วไคโดกับเซเฟอร์ผมโดนการันตีไปหมดเลยนะครับก็อยากจะฝากทุกคนด้วยว่าถ้าแบบหักห้ามใจได้ก็ดีนะฮะเอออย่าเป็นเหมือนผมนะฮะเดี๋ยว ไอ ดี มันจะพังนะฮะ นี่ก็เริ่ม <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ว่าเพชรหมดแล้วนะครับผมตัวละครก็ ที่เล่นได้ก็ในณปัจจุบันเนี้ย meta นี้มันก็ไม่ค่อยมีนะครับที่เล่นได้ก็มีคิซารุนะฮะ เล่นได้หน่อยก็จะมีซันจินะครับผมพอกันทงได้นะช่วงนี้เล่นซันจิอยู่นะครับ ก็มีโคบี้โคบี้นี่ยังไม่ร้อยนะครับปั้นอยู่แล้วก็ผมเล่นเอชชาร์กอยู่นะครับตอนนี้ นะตัวละครผมก็จะมีประมาณนี้ เอ แค่สามตัวใน Legend ก็เยอะอยู่แต่ก็คือยังไม่ได้ปั้นนะ ไอ ดี มันเพิ่งเริ่มนะ หลายคนอาจจะยังสงสัยถ้าว่า ไอ้บางคนอ่ะไอ้แรงผู้เล่นสามสิบแปดมีโอเวอร์บูทสี่สิบ สามสิบแล้วนะเออก็คือผมผมไม่ได้เล่นแบบสองดาวสามดาวพวกนั้นนะฮะ ผมจะเน้นแบบทำสี่ดาวไปเลยตัวไหนที่สี่ดาวทำซับได้ผมก็ยัดตัวนั้นเลยก็คือถ้ามันเวลร้อยผมก็เอาตัวนั้นใส่แล้วก็ทำตัวนั้น เลยนะครับตัวละครมันก็มีเยอะอยู่นะเออมันเยอะอยู่นะผมแต่ก็คือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว อ่า ทรัพยากรอยู่นะทรัพยากรมันยังไม่พอนะครับ นะปาร์ตี้ที่ผมเล่นผมก็จะเล่นเป็นสีแดงนะเป็นเป็นหลักเลยนะเพราะว่าตี้สีแดงคือผมทำ ทำอย่างแรกเลยเพราะว่าผมได้คิซารุมานะครับ อ่าก็จะได้ประมาณสี่แท็กหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือห้าแท็ก อีกแท็กอีกอันนึงรุ่นที่ชั่วร้ายเดี๋ยวรอตัวที่เป็นอ่ารอหมัดแดงนะครับผมเพราะว่าขาดรุ่นที่ชั่วร้ายถ้าเอามาใส่ มันต้องเป็น attacker นะมันจะได้ ไอแท็ก attacker ด้วยพอดีนะหกตัวพอดี นะครับนะใครมีก็จัดตามผมได้ผมก็จัดไปตามที่ตามที่ผมเล่นได้นะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะผมก็อาศัยประสบการณ์เล่นมา สองถึงสาม ปีนะครับผมเล่น มาตั้งแต่ช่วงน่าจะก่อนแชงเข้าช่วง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะบิ๊กมัมวิ่งวิ่งเข้าใหม่ๆช่วงนั้นคือเริ่มเล่นไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับแล้วสุ่มได้บิ๊กมัมวิ่ง นะแล้วก็เล่นมันจนแบบติดอันดับประมาณนั้นนะฮะ นะ แล้วก็ซับฟ้าผมก็ยังไม่เต็มแค่แบบเอาใส่ใส่ไว้นะฮะ ก็ใส่ใส่ไว้เดี๋ยวรอทรัพยากรเพียงพอเราค่อยมา อัพมันนะอันนี้ก็สี่แท็กนะครับ นะครับแต่เน้นเป็นโซออนนะตัวนี้ก็จะทำโซออนเดี๋ยวเจ็ดเทพมันยังไม่พอแล้วก็มีเขียวแดงประมาณนี้เล่นคู่กันนะครับผมเพราะส่วนใหญ่จะเล่นคู่แบบเนี้ย เขียวแดงก็คือใช้คิซารุเป็นตัวแบกนะฮะว่าคิซารุเป็นตัวเดียวที่มันเล่นได้นะครับ นะ แล้วก็มีโซออนนะครับแล้วก็จะมีพวกอันนี้ที่เอาไว้เล่นอีเวนต์นะครับ อ่าแล้วก็เสริมเพิ่มขึ้นมาก็ตี้เขียว นะครับร้อยสามสิบเอ็ดนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด นะรอรอแค่มันเต็มรอแค่โดฟาวิ่งแดง รอบัตรแดงแล้วก็มีฮอกตายเหี่ยว ก็รอมีโอกาสได้มันก็คงได้นะฮะก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับเพราะเราไม่ได้มีตัวที่มันใช้เจ็ดเทพอยู่แล้วนะ คือตัวละครเราไม่มีนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆผมใส่เป็นซับดำนะ สีดำนี่เป็นสีที่ผมแอบปั้นอยู่เออไหนว่า ธาตุมืดนะฮะเพราะผมชอบสีดำนะแต่ผมก็แอบปั้นสีดำไว้อยู่นะ ผมก็จะเอาไว้เล่นโคบี้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเนี่ยแอร์ลักก็เพิ่งร้อย นะครับเสียดาย ไอ ดี ไอ ดี เดิมสีดำอย่างเยอะเลยนะครับสีดำผมมีแค่นี้นะ เออเป็นสีที่ผมชอบเล่นนะครับแต่รอให้มันฟูก่อนนะครับ ไอดีหลักผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับผมนะ เหรียญก็ผมก็เริ่มเล่นประมาณช่วงเหรียญลูฟี่เดี๋ยวชื่อเริ่มเล่นคิซารุมานะครับ นะ คิซารุผมก็ใส่เหรียญเป็นตัวนี้ สายหมัดนะผมทำเป็น attacker ไว้ เพิ่งได้เป็นแยกแยกสองเซตนี้แยกกันนะครับผมนะ อันนี้เน้นไปที่ def นะ อ่า def เจ็ดสิบนะครับตัวนี้ ใช่ไหมวะ ใช่ใช่นี่พลังป้องกันหกสิบแปดนะครับ แล้วก็พลังโจมตีสี่สิบสองแล้วก็เลือดอีกสามสิบหก เอายัดออฟเท่าที่มีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาย attacker นะครับ attacker พลังโจมตีสามสิบหก พลังโจมตีอีกสามสิบหกมันเป็น เจ็ดสิบกว่าแล้วนะเออพอดีออฟมันมีไม่พอนะก็เลย มันมีแถมมาด้วยนะพลังโจมตีนะ เออได้ประมาณพันสามนะผม แล้วก็เลือดเลือดเลือดอีกสี่พันหก นะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนไหนก็เป็นเหรียญฟรีนะครับผม ก็มี เอ ที เค ของไอกองทัพเรือนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเจ็ดสิบนะครับ อันนี้ก็ทำไว้ อันนี้ก็ทำไว้ ส่วนไหนก็จะใช้พวกนี้นะครับ สาม สองไคโด แล้วก็เซตเหรียญวิ่ง แล้วก็เหรียญพวกนี้ก็ทำไว้เฉยๆ เหรียญสีตัวนี้ก็ทำไว้นะ เพราะช่วงนี้ยังไงมันก็ต้องสามไคโดอยู่แล้วนะ แล้วก็มีสามเอเนลนะผม แต่อีกเหรียญเอเนลอีกอันนึงยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มีอาร์ล็อกเวิร์กนะฮะที่ที่แลกไว้นะฮะ ซื้อเติมไว้นะ แล้วก็มีอันนี้หกล่องนภานะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเหรียญแล้วก็เหรียญเซตทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับผม ก็พยายามถ้ามันมีช่วงไหนที่มันเหรียญดีๆผมก็เติมเติมเหมือนกันนะครับ นะ อ่า ก็จะประมาณนี้ ไอ ดี หลักผมไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยคิวต่อไปที่ผมจะยัดให้มันเวลร้อยก็เป็นไคโด นะครับ เพราะว่าอีกแค่สามสิบ ไอ้สามร้อยก็เศษนะผมมีอยู่สามร้อยกว่า ยัดให้มันจบๆก็คือเอาเราจะเน้น อี เอ็กซ์ ไปก่อนนะฮะ ให้มันเวลร้อยแล้วเราค่อยไป ดองเพชรรอเจ็ดปีหรือไม่ก็เล่นดีเจนไปนะครับผม นะ ก็จะประมาณนี้ ไอ ดี หลักผมมันไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมก็แค่ เล่นๆไปเหมือนกับคนอื่นเพื่อผมเน้นเล่นนะ ผมเน้นเล่นก็คือผมอยากเล่นตัวไหนผมก็ ยัดมันอัพมันเอาให้มันเล่นได้แล้วก็ไปเล่นนะครับ ส่วนซับผมก็เอาเท่าที่มัน เท่าที่มันมีคือสี่ดาวถ้ามันเป็นเวลร้อยซับได้ผมก็ยัดตัวนั้นเลย ผมไม่ได้ทำสองดาวสามดาวถ้าถ้าเริ่มใหม่จริงมันต้องทำสองดาวสามดาวนะทรัพยากรเราจะได้เพียงพอนะครับเนี่ยผมเริ่มขาดตัวทำบูทแล้วนะ แล้วก็ตัวอัพ skill ผมก็หมดแล้วนะตอนนี้ เออ <laughs> เล่นแบบเออตัวไหนอยากเล่นก็อัพไปอย่างเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็ติด S Shark นะ S Shark นะ ผมก็เล่น S Shark อยู่นะตอนนี้โอ้ เล่นแบบตะบี้ตะบันจนแต้มประมาณแสนห้าบอกบอกเลย นะแต่บอกว่าเล่นยากมากเลยนะครับผมตั้งแต่มันอัพมานะ มันเสียดายมันไม่กันสถานะเวลาใช้ skill สอง นะครับ พอมันมุดยินไปแม่งเจอนิกาต่อยทีเดียวตายนะร่างยักษ์หรือร่างโคเล็กต่อยทีเดียวติดมึนนะ หรือแบบไปโผล่อยู่ตรงน้ำแข็งก็ติดน้ำแข็งนะ โอ้โห ปรับมาแม่งไม่สุดในตัวนี้นะฮะ เออ มันต้องปล่อย skill ก่อนแล้วค่อย dodge น้ำแข็งไปแล้วก็จับธง ถ้าเราจับธงเราจะไม่ติดสถานะนะครับ นะเราไม่โดนซัดปิวไม่โดนอะไรเลยจนกว่าเราจะตายนะครับผมเราไม่ได้ธงหรอกเราจะตายก่อนนะครับ <laughs> สำหรับเอชชาร์กนะฮะเออปั้นอยู่ช่วงนี้นะเล่นอยู่นะฝึกเล่นอยู่แต่ก็พอได้นะ skill สองมันไม่โชว์ใน minimap นะครับ นะ โอเค ไอ้นี่แหละจะมีประมาณนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ ที่ดูคลิปผมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไอ ดี full กับผมเล่นเก่งกับผมแน่นอนนะฮะ สไตล์ผมก็จะประมาณนี้ครับผมผมก็จะ พวกนี้ผมก็อยากเล่นนะ ผมก็อัพมันไปเล่นนะครับผมเพราะผมชอบเล่นตัวแปลกๆคนที่เขาไม่เขาเขาไม่ค่อยเล่นอันนั้นอะมาเล่นสนุกนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่นก็คือชิริวตอนนี้นะครับชิริวบัตรเขียวนะเอออยากลองเล่นอะไรที่เล่นยากๆอ่ะอยากลอง <laughs> นะครับแต่ผมก็ยังลังเลอยู่นะว่า จะไปต่อ ไอ ดี นี่ไหมนะ <laughs> ตั้งแต่นี้กะมาบอกเลยโอ้โหจากแต้ม ถึงหมื่นนะช่วงนี้บอกเลยจบเอสได้ก็บุญแล้วนะครับ
แต่คลิปนี้ยอดวิวถึงพันไปต่อ
เออ เอาเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ยอดวิวเกินห้าร้อยอ่ะ
<coughs> ไปต่อ
ไปต่อ
แล้วเกิดไม่ถึงละ
ถ้าไม่ถึงก็ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาว่าผมควรเปลี่ยนไหม สำหรับ ไอ ดี นี้นะผมมาเพชรตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เออออฟก็ไม่มีแล้วนะเปิดเอสฮอกมันก็ไม่ได้นะเริ่มแบบ น้อยใจแล้วฮะ ไอ ดี หลักมันชอบเป็นแบบนี้นะผมไม่รู้ทำไมนะ ต้องเตือนทุกคนไว้ด้วยถ้าเรามีเพชรเยอะๆควรสุ่มแค่ตู้ที่มันคุ้มๆนะฮะ อี เอ็กซ์ รีรันมาถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องเปิดพยายามอย่าเปิดในวันเดย์
เพราะ อี เอ็กซ์ บางตัวก็การันตีไม่มีโปสเตอร์
ถ่าย ให้ดูก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยที่มันมามันเล่นได้หรือเปล่าคุณเอามาคุณจะได้เล่นไหมก่อนนะครับถ้ามันเล่นได้คุณก็เปิด นะครับถ้ามันเล่นไม่ได้เป็นตัวเก่าถึงจะบัฟมามันเล่นไม่ได้คุณก็ไม่ต้องเปิดนะครับ อันนี้คือสำหรับผมนะคือแบบมันชอบการันตีทำให้เราเสียเพชรไปฟรีๆผมก็เลย ไม่ได้เปิดนะฮะเฮ้ยลืมโฆษณา วนฟิชช็อปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ใส่ต้นคลิปมาใหม่ <laughs> นะครับนะเออก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี หลักผมนะครับผมนะวูวูวูยังไม่ได้ทำแรงผู้เล่นสามสิบแปดนะครับผม ก็เล่นได้แค่คิซารุตัวเดียวนะ <laughs> นะครับคิซารุแล้วก็ซันจินะครับซันจิตอนนี้ก็ ติดอันดับซีซั่นที่สองนะถือว่าเล่นสนุกนะครับ ตอนนี้ก็แต้มปาไปสามแสนแล้วนะครับผมนะเออแบบ ตัวไหนที่เราอยากเล่นเราก็เล่นเอาให้สุดก็คือส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นจนมันติดอันดับได้เหรียญสี่อันนี้คือเป้าหมายก็คือสุดละสำหรับตัวละครที่อยากเล่นก็ประมาณว่าเราเล่น เราเล่นจนติดอันดับได้สามซีซั่นถือว่าโอเคผ่านถือว่าเราเล่นเป็นเล่นเก่งรู้รู้แล้วว่ามันเล่นยังไงประมาณนั้นนะครับผมเพราะเวลาเราเจอศัตรูที่เล่นตัวนี้เราก็จะพอรู้ว่ามันเล่นยังไง นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักของผมนะครับ เพราะผมก็เลยไม่ค่อยมีคลิป gameplay ของ ไอ ดี หลักเพราะว่ามันยังไม่ตึง แล้วฝีมือมันก็ไม่ตึงนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะกด Subscribe อีกสองคนก็จะถึงเจ็ดร้อย sub แล้วฝากด้วยนะเจ็ดร้อย sub แล้วก็ถูกสิ้นเดือนพอดีเดี๋ยวผมมาแจก ไอ ดี ผมแจกสาม ไอ ดี เลยรอบนี้จะเป็น ไอ ดี ดองสอง ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี นี่กะเวลร้อยนะ อีก ไอ ดี หนึ่งผมก็จะแจกเหมือนกันนะครับ นะส่วน ไอ ดี นี้กับเวลร้อยเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะแจกแบบไหนนะ <laughs> นั่นเชื่อมอีเมลไปแล้วนะครับผม นะครับผมนะ เอาเป็นว่า ไอ ดี นี้กะถ้าใครดูถึงตอนนี้นะถ้าใครดูจบถึงตอนนี้นะผมทัก Facebook มาแล้วส่ง ไอ ดี บันไดมาให้ผมผมจะเชื่อมให้คุณ นะครับนะสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าไม่
ไอดีนี่เหรอ
ไอ ดี นี่กะเวลร้อย
อ๋อ
อ่าเออใครอยากได้นะคนที่ดูถึงถึงตอนนี้นะช่วงท้ายนะผมว่ามันไม่มีคนดูถึงนี้หรอก
นึกว่าจะแจกไอดีนี่
นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี หลักของผมนะครับผม ก็แรงตอนนี้ก็ตกไปอยู่ S S บวกแล้วนะ <laughs> เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเล่น S ช้า
เป็นบวกเหรอ โอ้โห
มันก็เลยตก
จบละ
S S บวกนะครับผมผมก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ
จบละ
เออก็ประมาณนี้เล่นเอาสนุกนะครับผม ไม่ได้เล่นแบบเน้นไต่ rank หรือ top rank อะไรมากมายนะฮะ
เอาสีแดงไปเลย
สีแดงไม่ไหวครับผมแต้มห้าหมื่นหกหมื่นไม่ไหวครับช่วงนี้
<laughs>
นะครับ
เราก็เล่นเก่งนะแต่ส่วนมากเจอทีมแบบ
โอเค ใช่ใช่โอเคครับแล้วเจอกันนะครับผมนะก็จบเพียงเท่านี้สำหรับ
ก็เก่งแหละ
ไอ ดี หลักนะฮะ หรือว่าผมขาด อะไรไปไหมผมเฮ้ยขออภัยเสียงก็แก๊กๆผมถือผมถือยาดมทุกคน อาจจะมีเสียงก็แก๊กต้องขออภัยนะครับผม เรื่องถือยาดมอยู่ใกล้ไมค์ด้วยนะเออก็ประมาณนี้อืม
<laughs> ก็แกทั้งคลิปแน่
สำหรับ ไอ ดี หลักนะครับผมก็ จบไปครับผมนะฮะก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะฮะคอมเมนต์มาด้วยนะว่าผมควรไปต่อไหมหรือว่าพอแค่นี้นะฮะ วันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย